สวัสดีครับ ทวี ศรีมูล เมื่อเวลาเราเผาถ่านไปนะสำหรับมือใหม่ก็ได้ เพราะว่าถ้ามือเก่าหรือว่าเคยเผาถ่านมาแล้ว อาการแบบนี้ก็น่าจะทราบกันดีครับ เดี๋ยวผมจะให้ชมครับ แบบนี้ครับนะ กะเวลาประมาณถ้าเราเผาไปนะ จะให้สังเกตเห็นช่วงแรก ถ้าเราเผาไป เราจะเห็นกลุ่มควันที่โพยพุ่งออกมาจากปากเตา หรือว่าจากฝาเตาที่เราปิดไม่สนิทนะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ที่มีจำนวนมากเลยนะ แล้วก็จะมีเสียงเปลวไฟพุ่งขึ้นมาแบบนี้ มันเป็นสัญญาณหรือว่าสิ่งที่บ่งบอกไว้ว่าเรามาถูกทางแล้วครับ ก็คือให้เราเผาต่อไปนะ จะใช้เวลาอยู่ประมาณสัก2 ชั่วโมง ไม้ก็จะคายแก๊สแบบนี้ อันนี้คือตั้งแต่ที่ผมเผามานะ ตั้งแต่เห็นควันพวยพุ่งออกมาแบบนี้ ประมาณ2 ชั่วโมงครับ ก็จะเกิดแก๊สขึ้นมาทันทีเนี่ยอันนี้คือไม้คายแก๊สแล้วครับ แต่ยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะสิ่งที่ปฏิบัติในช่วงแรกก็คือถ้าเราเห็นลักษณะแบบนี้ ถ้าเป็นวูบๆแบบนี้เราอย่าปล่อยทิ้งไว้นานก็คือให้เรานำฟืนเนี่ย ดันเข้าไปครับ ใส่เข้าไปแบบนี้อีกนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าช่วงแรกนั้น ไม้คายแก๊สยังไม่เสถียรพอหรือว่ายังไม่รุนแรงพอ ถ้าเราขาดเชื้อเพลิงหรือว่าขาดไม้ฟืนเนี่ย ใส่เข้าไปต่อเนื่องก็จะเกิดอาการวูบๆได้หรือว่าจะดับไปเลยนะ แล้วถ้าเกิดดับปล่อยไว้นานเนี่ย ก็จะแก้ยากมากครับ กว่าไม้จะคายแก๊สตามมาอีกทีก็บางทีก็ใช้เวลาเป็นครึ่งชั่วโมงนะอย่างเร็วนะแต่ถ้าอย่างช้าเนี่ยก็เป็นชั่วโมงครับนะกว่าจะได้แบบนี้ ผมจึงเตือนไว้ว่าหรือว่าแนะนำไว้นะว่าถ้าเกิดอาการแบบเนี้ยเรารีบนำฟืนใส่เข้าไปเลยนะก็เป็นเพราะว่าเตาของเราขาดเชื้อเพลิงต่อเนื่อง หรือว่าความร้อนอุณหภูมิต่ำลงลดลงก็จะเกิดอาการแต่ถ้าเราใส่ไม้ฟืนสม่ำเสมอเนี่ยแก๊สก็จะมาเร็วแบบนี้นะหรือว่ามาเสถียรตรงๆแบบนี้ จะไม่มีการวูบนะแบบนี้แหละครับก็คือการคายแก๊สของไม้ช่วงแรกครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็เผาต่อเนื่องไปอีกประมาณสัก3 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงในที่นี้หมายถึง ไม้ของเราที่อยู่ในเตาเนี่ย ก็จะเป็นถ่าน เป็นถ่านหมดเลย แล้วหลังจากนั้นถ้าเป็นถ่านหมด ก็จะเหลือเพียงนิดหน่อยก็คือก้นเตานี่ ก็จะเหลือเศษ2 3 4 5 ท่อนไปแบบนี้ แล้วเราก็จะ สังเกตได้จากอาการของแก๊สก็จะอ่อนตัวลง ถ้าอ่อนตัวลงเมื่อไหร่ เราก็ถึงขั้นตอนการไล่แก๊สทันทีนะ ให้จำไว้ว่าถ้าแก๊สตัวนี้อ่อนตัวลง เราก็ไล่แก๊ส โดยการนำไม้ใส่เข้าไป นะ อันนี้แหละ เป็นการเผาถ่านที่ เกิดขึ้นตามขั้นตอนต่างๆนะ บางครั้งเราอย่าเพิ่งใจร้อนว่า ไม้ทำไม ไม่คายแก๊สสักที นะ รอจน นานเท่าไหร่ก็ไม่คายแก๊ส นานครับนะ2 ชั่วโมงผมจับเวลาประจำก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ แบบนี้เลย2 ชั่วโมงครับ ต่อไปเดี๋ยวถ้าเกิด แก๊สอ่อนตัวเมื่อไหร่ เดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตช่วงนั้นดู แล้วก็คอยรับชมว่าขั้นตอนการทำจริงๆนั้นจะเป็นอย่างไรครับ เดี๋ยวคอยชมในช่วงนั้นต่อครับ จะพาท่านผู้ชมชมภาพชัดเจนอีกอย่างหนึ่งครับนะ ครับ หลังจากที่ผมอัปเดตไปว่า2 ชั่วโมงไม้คายแก๊สใช่ไหม จะแตกต่างกันช่วงแรกๆเห็นไหมที่ว่าผมรายงานไปก่อนหน้านี้นั้น จะเห็น ควันออกมาจาก เนี่ยฝาเตาใช่ไหมเนี่ย ผ่านไปประมาณ เกือบชั่วโมงแล้วครับ ที่ไม้คายแก๊ส ตั้งแต่ช่วงที่เรารายงานไปนะตอนที่มีควันพวยพุ่งออกมาช่วงเนี้ยนี่ เนี่ยเห็นรอยดำๆครับเนี่ย อันนี้คือช่วงไม้คายแก๊สที่เต็มที่แล้วแล้วก็เสถียรครับนะ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายต่อว่าการคายแก๊สของไม้ที่เสถียรแล้วก็ 100% หรือว่า มั่นใจได้แล้วเต็มที่ว่าเราไม่ต้อง กังวลอะไรทั้งสิ้นนะ จะสังเกตได้ดังนี้ ให้สังเกตดูที่ เปลวแก๊ส จะมีจำนวนมากแล้วก็รุนแรงนะ อันดับที่สองก็เสียง นะเสียงก็จะดังมากขึ้น แล้วอันดับที่สาม ควันหรือว่าแก๊สนะที่พวยพุ่งออกมาจากฝาแรงดันเนี่ยก็จะหายไป แล้วก็จะออกมาในส่วนที่ท่อแก๊สทั้งหมดเลยนะจะเป็นลักษณะนี้จะหายไปเห็นไหมไม่มีแล้วครับนะ ลำดับต่อมา ก็จะให้เห็นถึง เตาของเราแล้วก็เชื้อเพลิงของเราว่า จะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรก็คือ ไม้ฟืนเราไม่ต้องใส่อีกแล้ว นะถ้าไม้คายแก๊สเต็มที่หรือว่าไม้คายแก๊ส 100% แล้วเราไม่ต้องใส่ฟืนก็ได้นะ ปล่อยไว้แบบนี้เลย เตาของผมนั้นใช้ระบบท่อเดียวนะที่เป็นท่อแกนกลางแล้วก็ท่อแก๊สในตัวนะไม่ใช่ท่อคู่แล้วก็ไม่ได้นำแก๊สลงก้นเตา จึงไม่มีปัญหาเรื่องแก๊สพุ่งลงข้างล่างนะ แก๊สตัวนี้ก็จะ โพยพุ่ง ขึ้นท่อแกนกลางหรือว่าท่อแก๊สอย่างเดียวอันนี้คือข้อดีของท่อแก๊สนะ ตอนนี้ควันจาก เตาหุงต้มครับนะไม่ใช่ควันจากเตาแก๊สนะเตาไม่ใช่ควันจากเตาเผาถ่านไร้ควันของเรานะเพราะว่าแม่บ้านกำลังทำกับข้าวครับนะ ต่อมา เมื่อเราเห็นว่าไม้คายแก๊สเต็มที่แล้วเป็นลักษณะแบบนี้นะ เราก็ปล่อยเลยก็อย่างที่ผมบอกไว้ว่าประมาณสัก3 ชั่วโมง3 ชั่วโมงในที่นี้ก็เป็นปัจจัยเกี่ยวกับ ไม้ในเตาของเราเนี่ยที่เราใส่เข้าไปหรือว่าจำนวนถ่านที่เราจะได้ถ้าเราใส่ถ่านเยอะ ไม่ถ้าเราใส่ไม้เยอะเราก็จะได้ถ่านเยอะครับขอโทษนะ เนี่ยก็เป็นผลตามมาแล้วไม้คายแก๊สก็จะนานเพิ่มขึ้นแบบนี้ครับ นะเอา ต่อไปเดี๋ยวก็ไปอัปเดตช่วงที่ว่าแก๊สตัวนี้อ่อนตัวลงก็แล้วกันเดี๋ยวผมก็จะมาไล่แก๊สให้ชมว่าทำอย่างไรครับมาเดี๋ยวคอยชมกันครับ หลังจากที่ เรานัดกันไว้ว่า ช่วงไม้คายแก๊สอ่อนตัวลงนะไปดูกันครับ เนี่ยลักษณะจะเป็นแบบนี้เห็นไหม แก๊สเริ่มอ่อนตัวลงแล้วนะ ซึ่งจะแตกต่างกันกับช่วงที่ผมได้บอกไว้ว่า แก๊สคายตัวออกมานะหรือว่าไม้คายแก๊ส 100% นะแตกต่างกันมากเลยต่อไปเนี่ย เราเอาจังหวะนี้เลยครับไล่แก๊ส เดี๋ยวผมจะเตรียมขั้นตอนก่อนนะ โดยการนำที่ครอบนี้ออกก่อนครับนะ เนี่ยเบิกออกก่อน ออกเลยครับ เนี่ยอันนี้คือ ช่วงที่เราจะไล่แก๊สแล้ว ลักษณะการไล่แก๊ส ก็จะนำไม้แบบนี้นะเนี่ยหย่อนลงไปเลยครับ ใส่ลงไป เมื่อแก๊สโพยพุ่งออกมาเพียงเล็กน้อยก็จะมาไหม้ ไม้ที่เราใส่ลงไปก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เราใส่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าเสียง ของแก๊สที่ดังอยู่ขณะนี้หายไปครับ เราถึงจะหยุดนะเอาเสียงเป็นหลักครับผมจะเน้นเรื่องเสียง แล้วส่วนด้านล่างถ้าเราอยากใส่ไม้เข้าไปก็ช่วยอีกทางหนึ่งครับ ใส่เลยครับ ใส่ไม้เข้าไปครับนะ ใส่เลย เนี่ยใส่กระตุ้นไปช่วยกันครับทั้งในท่อแก๊ส แล้วก็ทั้ง ด้านล่างนี้นะช่วยกัน เนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้แหละครับก็คือ การไล่แก๊สนะ จังหวะที่เราจะไล่แก๊ส ครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเนื้อหาเพียงเท่านี้ครับ เอาไว้คราวหน้าผมก็จะเสนอเนื้อหาเกี่ยวกับ ไล่อย่างไรให้ ไม้ในเตาของเราไหม้ให้หมดนะเพราะว่าจะมีปัญหาในเรื่องของ บางครั้ง FC มือใหม่หรือว่าเพื่อนๆจะเปิด เก็บถ่านทีไรไม้จะเหลือแล้วก็ชอบมีปัญหากันในเรื่องนี้เดี๋ยวผมจะนำเทคนิคนั้นมาลงอีกคลิปหนึ่งครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ